สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ หรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพานะครับ ท่านผู้ชมนะครับมารับชมโคกหนองโมเดลนะครับ โคกหนองโมเดลคือมีโคกแล้วก็มีหนองมีสระอะไรนี้นะครับ ไม่มีนานะครับ ถึงเรียกว่าโคกหนองโมเดลนะครับ พิกัดนะครับ พิกัดตัวนี้ก็อยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วนะครับ โคกหนองโมเดลในพื้นที่ทั้งหมดตัวนี้นะครับ สี่สิบ ไร่นะครับ แต่แบ่งทำแค่ สิบ ไร่นะครับ พื้นที่ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ แต่เจ้าของนะครับ แบ่งทำ สิบ ไร่นะครับ โคกหนองโมเดล ตัวนี้ก็คอนเซปต์ตัวนี้นะก็จะมีสระด้วยกันนะครับ ทั้งแปลงนะครับ อยู่ที่ ห้าบ่อนะครับ ห้าบ่อ ตัวนี้คือจะเป็นบ่อหลักนะครับ บ่อหลักตัวนี้คือจะไว้กักเก็บน้ำนะครับ บ่อหลักตัวนี้ก็ขนาดพื้นที่ก็อยู่ที่หนึ่งไร่สองงานนะครับ ถือว่าใหญ่เป็นบ่อหลักไว้กักเก็บน้ำความลึกอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ตัวนี้ มีตะพักด้วยกันนะครับ สามชั้นนะครับ ตะพักชั้นแรกคือพื้นดินเดิมนะครับ ตะพักชั้นแรกลงมาก็ตะพักชั้นที่สอง ชั้นที่สามลงไปนะครับ สามตะพักด้วยกันนะครับ ขุดแบบเป็นสระ ฟรีฟอร์มนะครับ เว้าโค้งเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็คอนเซปต์นะครับ ขุดตรงนี้คือเป็นสระกักเก็บน้ำนะครับ เพื่อที่จะมีน้ำใช้ทั้งปีนะครับ แล้วก็จะมีโคกฝั่งนั้นนะครับ โคกฝั่งนั้น โคกฝั่งนั้นก็เนื้อที่นะครับ ถือว่ากว้างใหญ่ใช้ประโยชน์ นะครับ ได้เยอะเลยนะครับ เพราะพื้นที่โคกตัวนี้ก็จะไว้สร้าง ตัวนี้จะเป็นสร้างงานอาคารนะครับ ที่พักอาศัยแล้วก็สร้างเป็นโรง เรือนหรือโรงเก็บของต่างๆ เป็นฟาร์ม เป็นในเล้าไก่เล้าอะไรได้ ทุกอย่างนะครับ เพราะพื้นที่กว้างมากใหญ่มากนะครับ พื้นที่โคกตัวนี้ข้างหน้าตัวนี้ พื้นที่ประมาณสองไร่กว่านะครับสองไร่กว่าเลยนะครับ เราได้ทำการ เอาดินบ่อหลักตัวนี้นะครับ ขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมา ลึกหกเมตรนะครับตะพักสามชั้นขุดขึ้นมาถมในเนื้อที่สองไร่กว่านะครับ ความสูงจากพื้นดินเดิมก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ประมาณแปดสิบเซน แล้วก็เพื่อที่จะ เอามาถมในเนื้อที่สองไร่กว่านะครับ ถือว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับ เน้นใช้ประโยชน์นะครับ ไว้เจ้าของเขาว่าขุดเสร็จแล้ว ภายในไม่กี่เดือนนะครับ เขาจะสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยนะครับ ถือว่าใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะ พื้นที่ กว้างมากสองไร่กว่า สระก็ใหญ่นะครับ กักเก็บน้ำเฉพาะบ่อสระตัวนี้นะครับ กักเก็บน้ำได้ใช้ทั้งปีนะครับ น้ำไม่หมดแน่นอนนะครับ ลึกแล้วก็ใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อต่อไปนะครับ บ่อที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้าไป คือเจ้าของนะครับ คือตัวนี้คือเน้นเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลา เราก็จะทำสระ กักเก็บน้ำลึกหกเมตรใหญ่แล้ว พอบ่อเลี้ยงปลาเราความลึก อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ลึกอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบ เลี้ยงปลานะครับ พวก ปลานิลกับปลาดุกนะครับ ไม่ค่อยชอบน้ำลึกนะครับ เราก็ขุดให้ความลึกอยู่ที่ประมาณ เจ้าของบอกว่าต้องการสองเมตรนะครับ เรากลัวดินไม่พอเราเพิ่มอีกห้าสิบเซนนะครับ เป็นสองเมตรห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สระตัวที่สองนะครับ ถือว่าใหญ่รองจากโบหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ กับตะพักสองชั้นนะครับ ตะพักสองชั้น นี่นะครับ เป็นโบเลขแปดนะครับ หรือโบ infinity โบตัวนี้ก็จะมีความหมายของเขานะครับ โบเลขแปดคือเป็นโบเลข มงคลนะครับ เลขมงคล infinity คือ ไม่มีที่สิ้นสิ้นสุดนะครับ เลขมงคลนะครับตัวนี้เลขแปด นี่นะครับ ดินดินลักษณะตัวนี้นะครับ คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกหนักมาช่วงทำงานนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ เจอพายุ หลายรอบมาก แต่ดินตัวนี้นะครับ หน้าฝนขุดแล้วคือว่าดีนะครับ ไม่พังนะครับ เพราะมันเป็นดินลูกรัง ดินลูกรังนะครับ ดินทรายก็จะอยู่ข้างบนประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ลงไปก็จะเป็นดินลูกรังผสมดินเหนียวนะครับ ถือว่าทนพังยากนะครับ เราก็ slope ถือว่าเราก็ slope เยอะพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันดินพังด้วย ถึงดินจะเป็นลูกรังพังยาก แต่เราก็ต้อง slope ช่วยด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้คงทนและก็คงรูปทรง อย่างยาวนานนะครับ แล้วก็จะเป็น เลี้ยงปลา ตัวนี้โคก ระหว่างสระนะครับ ที่ใช้ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นโคกกับหนองโมเดล ใช้ประโยชน์เยอะมีบ่อเยอะ โคกก็เยอะนะครับบ่อเยอะเพื่อที่จะมีดินทำโคกให้ทั่วทั้งแปลง แล้วก็ให้สมดุลให้เหมาะสมกับพื้นที่ คือโคก จากฝั่งนั้นก็อยู่ที่ที่ขุดต่อบ่อหลักตัวนั้น โคกตัวนั้นก็ประมาณสองไร่กว่าแล้ว ไว้สร้างงานอาคาร แล้วก็บ่อตัวมาก็จะมีโคกข้างๆติดกัน ดูนะครับช่วงระยะห่างระหว่างสระ สระตัวที่สองตัวนี้บ่อเลขแปดแล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นบ่อเลขแปดเหมือนกันนะครับ แต่จะเล็กหน่อยเล็กกว่าเดิม เป็นบ่อสระที่สาม ความห่างหรือโคกความห่างระหว่างสระ กับสระห่างกันนะครับ จากขอบสระตัวนี้มาหาโคกตัวนี้ขอบสระตัวนี้นะครับ ความกว้างโคกนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะสร้าง สามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ที่กว้างนะครับ หรือทำเป็นรีสอร์ทได้หลายหลังนะครับ เฉพาะช่องนี้นะครับ ใหญ่นะครับในพื้นที่สิบไร่ตัวนี้ กว้างจากนั้นมาฝั่งนี้นะครับ ความ ความกว้างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ถือว่าใหญ่ ความกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ฝั่งข้างหน้าบ่อหลักตัวนั้นก็ สองไร่กว่าแล้ว ตัวนี้ก็ เฉพาะความกว้างนะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ตัวนี้จากนี้ไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร ก็ถือว่ากว้างมากนะครับ แล้วก็ยาวจากนั้นมานี่อีก ถือว่าโคกที่ใช้ประโยชน์คือเยอะมากเลยครับ สามารถสร้างงานอาคารหรือปลูกพวกพืชผัก สวนครัวหรือปลูกพวกต้นไม้ ทำเป็นกระท่อมเป็นฟาร์ม ทำเป็นโฮมสเตย์หรือทำเป็นรีสอร์ท ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้บรรยากาศ น้ำคือเชื่อม สระห้าสระนี้แล้วก็คลองคือระบบผมจะออกแบบแล้วก็เชื่อม ระบบน้ำนะครับ เข้าหากันทั้งหมดนะครับ เพื่อกระจาย กระจายความชุ่มชื้นนะครับ โดยการเชื่อมระหว่าง คลองเชื่อมท่อ พี วี ซี เข้าหาสระนะครับ ตัวนี้ นี่น้ำจากคลองก็ยังไหลอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อสระ Infinity นะครับ หรือบ่อเลขแปดนะครับ นี่นะครับบ่อเลขแปดคือบ่อที่สามนะครับ ตัวนี้สเปคก็จะเหมือนบ่อที่สองเมื่อกี้นะครับ ความลึกอยู่ที่สองเมตรห้าสิบแล้วก็ตะพักสองชั้นนะครับ เจ้าของเน้นเลี้ยงปลานะครับ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงปลานิล ปลาดุก แล้วส่วนบ่อใหญ่นั้นกักเก็บน้ำเขาจะ พูดว่าจะเลี้ยงปลาบึกนะครับ ปล่อยปลาใหญ่ ปลาน้ำลึก แต่ตัวนี้คือจะปล่อยปลาน้ำตื้นนะครับ เอาไว้ขาย ก็ได้นะครับ ถ้ากินไม่หมดเราก็แบ่งไว้ขาย ถือว่าเป็นธุรกิจเพิ่มอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ ตัวนั้นก็เชื่อม ระหว่างคลองเข้าหาสระนะครับ น้ำยังไหลจากคลองเข้าสระเลยนะครับ บ่อที่สามผ่านไปนะครับ ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นบ่อที่สี่นะครับ คล้ายเป็นบ่อสี่เหลี่ยมรูปผีเสื้อนะครับ ตัวนี้ ความลึกก็สองเมตรห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดึกมากนะครับ ผมมาจากดูงานที่ กาฬสินธุ์ยโสนะครับ แล้วก็ ยิงมาอีกนะครับ เดินทางพันกว่าโลเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ บ่อทรงสี่เหลี่ยม Infinity นะโอ้ไม่ใช่ครับไอตัวนี้ก็บ่อ freeform นะครับบ่อ freeform แล้วก็เชื่อม ระหว่างคลองเข้าบ่อทุกบ่อเลยนะครับ คือระบบน้ำเราจะเชื่อมกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้นไม้เราก็คงไว้ คงไว้ทุกต้นนะครับ นะครับ เพื่อที่จะเป็น ร่ม หรือเวลาเราปลูกต้นไม้เหนื่อยๆเราก็สามารถมีร่มนะครับ ต้นไม้นั่งพัก ที่ร่ม แล้วก็บรรยากาศใกล้น้ำร่มรื่นนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ บ่อเลี้ยงปลาตัวนี้ก็สเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกสองเมตรห้าสิบแล้วก็ เบิม สองชั้นหรือตะพักสองชั้นนะครับ พื้นดินเดิมเป็น ตะพักชั้นแรกลงไปก็จะเป็นตะพักชั้นที่สองนะครับ นี่นะครับ บ่อตัวที่สี่นะครับบ่อตัวนี้ ไปฝั่งนั้นก็จะเป็นบ่อ ตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้ก็โบตัวที่ห้านะครับ ก็ รูปทรง freeform นะครับ คล้ายๆถั่วนะครับ ตัวนี้ตรงตรงนั้นก็จะเป็นโค้งเว้านะครับ ตรงนั้น ตะพักสองชั้นนะครับ ความลึกสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็ต้นไม้เราคงไว้ทุกต้นนะครับ แปลงตัวนี้นะครับ คือพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบ ไร่นะครับ แบ่งทำเป็น โคกโมเดลแค่ สิบ ไร่ อีก สามสิบ ไร่ก็จะเป็นที่นานะครับ ที่นา ที่นาปลูกข้าวปลูก ปลูกข้าวปลูกมันนะครับ ตรงนั้นก็โซนมัน ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเราก็มาถ่ายหน้างานตัวนี้ก็ มืดนะครับ ถือว่ามืดรถติดนะครับปกติว่าจะมาถึงสี่โมงป่านนี้ ไปไปมามาถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ ก็ทำให้มืดภาพอาจจะไม่ชัดไม่สวยนะครับ คือ ตอนนี้ก็ หกโมง หกโมงกว่านะครับ หรือ สิบแปดนาฬิกากว่านะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นสระสุดท้ายนะครับ หรือสระ ฟรีฟอร์มตัวนี้นะครับสระที่ห้าแล้วก็เป็นโคกรถเดินเดินได้นะครับ ตัวนี้ก็เว้นระยะให้รถแมคโครเดิน slope ได้นะครับ แล้วก็ต้นไม้แล้วก็เชื่อมตรงนี้ก็คือคลองนะครับ คลอง berm โคกแล้วก็ berm แล้วก็คลองนะครับ สเปคคลองตัวนี้ก็จะกว้างอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับ กว้างสี่เมตรห้าสิบความลึกอยู่ที่สองเมตรนะครับ แล้วก็จะเป็น berm ข้างนอกแล้วก็ slope ขึ้นไปเป็นหลังคันหรือทาง รถวิ่งได้นะครับ ทางหลังคันตัวนี้ก็ความกว้างก็จะอยู่ที่ สี่ สี่ถึงห้าเมตรนะครับ ความกว้าง สี่ถึงห้า เมตร ก็ยาวไปฝั่งนั้นเลยนะครับ เราก็จะทำสันแข็งนะครับ เป็นตะพักตะพักล็อกน้ำนะครับ เพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ ต่างระดับ ไม่เสมอกันนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นโบที่หนึ่งนะครับ โบที่หนึ่ง กับโบที่สองนะครับ ความกว้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสร้างเป็นที่พักอาศัยได้อีกหลังหนึ่งนะครับ กว้างมาก หรือทำเป็นรีสอร์ท ได้หลายห้องเลยนะครับ ตัวนี้ ที่พักตรงนี้นะครับ สร้างบ้านได้ได้อีกหลังหนึ่ง ความกว้างมากนะครับ กว้างจากขอบ ของสระ หลักนะครับบ่อหลักหรือบ่อที่หนึ่งนะครับ มายัง ขอบสระ บ่อที่สองนะครับ ความกว้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ากว้างมากนะครับ สามารถสร้างบ้านแล้วก็ทำที่จอดรถข้างๆบ้านได้สบายเลยนะครับ และปลูกต้นไม้ข้างๆนะครับ คือโคกนะครับสระเยอะแต่ก็พื้นที่ใช้สอยหรือโคกนะครับ กว้างใหญ่ มากนะครับ สามารถทำประโยชน์ ได้หลายอย่างเลยนะครับ ปลูก เป็นไม้ป่าเศรษฐกิจก็ได้นะครับ พื้นที่กว้าง ส่วนนี้เราอาจจะปลูกเป็นงานอาคารและไม้ตกแต่งธรรมดา แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ต้นสองต้นเพื่อที่จะร่มรื่นนะครับ ส่วนข้างหลังเราจะปลูกเป็นไม้ป่าเหมือนที่ต้นไม้ที่เรายังคงไว้หลายต้นเลยนะครับ คงไว้ทุกต้นเลยนะครับ เพื่อให้เป็นร่มเป็นประโยชน์นะครับ ชุ่มชื้นร่มเย็นนะครับ เป็นที่พักผ่อนเวลาเราปลูก พืชผักสวนครัวเหนื่อยเราก็ไปพักใต้ต้นไม้ ต้นนี้เราก็คงไว้นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ให้ร่มรื่น ถือว่าเยอะนะครับ เวลาเหนื่อยจากหรือ เวลาเล่นจากบ้านเหนื่อยๆก็อยากได้บรรยากาศนะครับ ข้างๆสระริมสระแล้วก็ร่มไม้ที่สดชื่นก็สามารถ ทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ หรือผูกเปลไว้ข้างๆนอนนะครับ ก็ทำให้สดชื่นเย็นสบายเปรียบเสมือนสวรรค์บนดิน ที่เราสามารถสร้างสรรค์ขึ้นเอง ได้นะครับ โดยทีมงานทวีกิจรุ่งเรือง คอนสตรักชั่นนะครับ ได้ลงมือสำรวจออกแบบแล้วก็ ทำการขุดให้ โดยที่เจ้าของนะครับก็ อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลอยู่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้ ทางพี่ชายนะครับ อยู่หน้างานนะครับ ช่วยดูแล ประสานกับทีมงานนะครับ แล้วก็ได้ส่งวิดีโอส่งผลงานให้อัพให้ชมเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ เพราะอยู่ไกลนะครับ ทางทีมงานก็ได้ส่งผลงานให้ดูอย่างสม่ำเสมอ ดัดแปลงตรงไหนทำตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นโคกมหาศาลเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอย สอยนะครับ เยอะ เยอะเลย พื้นที่แปลงนี้นะครับ สามารถสร้างอะไรทำเป็น ฟาร์มอะไรก็ได้นะครับ รีสอร์ทก็ ทำได้นะครับ ถือว่า พื้นที่ให้เลยนะครับ เพราะโคกเยอะ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับ รูปอาจจะไม่ชัดนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ หนึ่งทุ่มนะครับหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ หรือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ถือว่า มืด ในกล้องยังสว่างกว่า ตาที่ผมเห็นตัวจริงอีกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะ น้ำตัวนั้นนะครับน้ำตัวนั้นตั้งแต่ผมขุดออกใหม่ๆเลยนะครับขุดใหม่ๆเปิดได้เม็ดแรก น้ำตัวนั้นก็จะออกตลอดเลยนะครับ ออกตลอดออกแบบนั้นออกแบบสม่ำเสมอเลยนะครับ จนน้ำเกือบ น้ำขึ้นมาหลายเม็ดเลยนะครับ ออกแค่จุดเดียวนะครับ จากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ ผมก็นึกว่ามันจะ ออกแป๊บเดียวก็หมดนะครับเพราะมันที่สูงลงที่ต่ำแต่นี้ยังไม่หมดหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่ขุดวันแรกเลยนะครับ น้ำก็ยังไม่หยุดออกถือว่า ดีนะครับดี ถ้าออกเยอะๆน้ำตัวนี้ก็ถ้าออกเยอะเต็มบ่อคือจะเป็นน้ำใสนะครับในหน้าแล้งน้ำใสแน่นอนนะครับตัวนี้ นี่นะครับพื้นที่พาเดินชมพื้นที่โคกเลยนะครับ กว้างมากเลยนะครับกว้างหลายไร่เกือบสามไร่เลยนะครับพื้นที่โคกสองไร่กว่านะครับตัวนี้ เราก็เอาสระตัวนี้แหละครับ ดินขุดขึ้นมาเพื่อที่จะทำโคก ที่กว้างนะครับมหาศาลสามารถทำเป็น พื้นที่สร้างงานงานอาคารนะครับแล้วก็ได้หลาย หลายงานเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นคอนเซปต์นะครับเจ้าของแปลงว่าตรงนี้ก็ข้างหน้าตัวนี้เป็น บ้านนะครับเป็นบ้าน บ้านหลักเลยนะครับจะอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็อาจจะ เป็นที่จอดรถก็อยู่ข้างๆบ้านนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น โซน โซนพวกโรงเรือนเล้าไก่เล้าเป็ดประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือ สามารถประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับเพราะพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ หลายไร่เลยนะครับเฉพาะข้างหน้าก็สองไร่กว่าข้างหลังอีก ที่ระหว่างช่องระหว่างสระเว้นสระนะครับก็ กว้างเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับถือว่า ใหญ่มากใหญ่พอสมควร ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงาน นายแมคโครซิ่งนะครับหรือทีมงานทวีกิจ รุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็ มืดพอสมควรนะครับมาอัปเดต ผลงานการขุด พื้นที่ทั้งหมดสิบไร่ สี่สิบไร่นะครับแต่แบ่งขุด เป็นโคกหนองโมเดลใน ตัวสิบไร่ตัวนี้นะครับ ทีมงานทวีกิจนะครับก็ได้มาทำผลงานสำรวจแล้วก็ทำผลงานออกมาเสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับแล้วก็ ทำการเบิกเงินเสร็จเรียบร้อย ลูก ลูกค้าจาก สหรัฐอเมริกาหรือพี่ปี้นะครับที่ดูแลอยู่ทางบ้านนะครับก็เป็นที่น่าพึงพอใจ ของ เจ้าของแปลงนะครับ ตอนนี้ก็ทางทีมงานก็ได้ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ย้ายรถกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มาอัปเดตผลงานการขุด ให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในพื้นที่ สิบไร่ตัวนี้ว่าพื้นที่ทรงสี่เหลี่ยม หน้ากว้างข้างหน้านะครับ แล้วก็แคบฝั่งตรงนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าพื้นที่แบบนี้จะขุดแนวไหนสำหรับตัวนี้ก็เจ้าของนะครับ เน้นพื้นที่โคกฝั่งนี้ใหญ่ ๆ เพื่อที่จะทำเป็นงานอาคารนะครับ เราก็ ขุดดินมาทำโคกตัวนี้นะ เกือบสามไร่เลยนะครับสองไร่กว่า ก็ใช้ประโยชน์ได้มหาศาล แล้วก็ต้องการเลี้ยงปลาเราก็ทำบ่อปลาหลายบ่อด้วยกันนะครับ สี่บ่อลึกบ่อปลาน้ำตื้นเราก็ขุดเป็นสี่บ่อลึกแค่สองเมตรห้าสิบแล้วก็บ่อหลัก เพื่อที่กักเก็บน้ำได้ใช้ทั้งปี แล้วก็กระจายความชุ่มชื้นด้วยคลองนะครับ แล้วก็ เพื่อเชื่อมโยงระหว่างให้กระจายความชุ่มชื้นทั่วทั้งแปลงให้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทางทีมงานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนายแมคโครซิ่งนะครับ หรือทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับ สวัสดีครับผม